มันแม่งเลย 1 PA sell H1 อยู่ใต้เส้น trend line เอาเลย 2 2 เกิดโครงสร้าง QM sell ตั้งแต่ H1 ถึง M5 เอาเลย เอานี้เลย หลอกมันอีก เข้าใจไหมคะว่ากราฟอะเจ้ามือมีหน้าที่ทำเรามีหน้าที่โดนมัน แต่โดนแล้วอะค่ะ เราต้องออกมาถอยว่า ไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละผิดละโดนแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเข้าใจไหมเราต้องออกมาถอยพักก่อนพัก stop เลย มันยังใจดีนะ ที่มันยังหดมาให้วันนี้แต่พอมันวีขึ้นมันเห็นไหมวีขึ้นเป็นธงเลยอะเมื่อกี้มันย่อต้าน 2,410 นิดเดียวเองอะย่อแค่นิดเดียวเองอะตดยังไม่หายเหม็นมันตอนนี้มันโยกขึ้นอีกแล้วอะทำในเหตุการณ์นี้ คนที่ติดก็ยังนั่งรอภาวนาแต่ก็น่าจะแอบดีใจเห็นบีเขียนแผนเทลงมาก่อนอาจจะอุ้ยพรุ่งนี้เช้าค่อยออกพรุ่งนี้บ่ายค่อยออกเว้ยแล้วค่อยหันหัวใหม่ก็แล้วค่อยเล่นแผน buy ตามบอสบีมขอโทษนะคะ ขอโทษ ถ้าพรุ่งนี้มันเอาขึ้นทั้งวันเลยอะอู้ทำไงอะมันขึ้นไปถึง2424 2465เลยอะถ้ามันจะเอาอะ <laughs> แต่มันจะติดอยู่มันจะย่อให้อยู่ <laughs> มันจะย่อให้อยู่เนาะมันเป็นหน้าที่ของเรานะเจ้ามือก็มีหน้าที่ของเจ้ามือ บีเนี่ยสังเกตมาหลายครั้งแล้วไม่เมื่อวานนาทีทั้งวันนะวันเนี้ยแล้วเราเคยเป็นเนาะกด sell ดีกว่าวันนี้ทรงสวยลงเหมือนวานแน่ตั้ง TPSL โอ้นับเลยโอมากาเสะต้องไปกี่ล้านนะเดือนนี้ทางจะได้รวยมากเวอร์ 3,000 5,000ต้องเข้าแม่แล้วลูกเตรียมถอนเตรียมถอนแบบนี้บัดยามข่อยมาเจอกันข่อยแบบมึงบ่ได้แดกกูแล้วกู buy ใส่หนามึงเลยกู SL หนาใหม่ต่างหาก <laughs> เนาะโอเคนะคะต้องเคลียร์ใช่ครับคุณโอ้ขอบคุณค่ะนะคะตามนั้นคือ
มองเห็นธาตุอาตมานะ
จบ นะก็ขอให้
อาตมามองไป
โชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็อยู่กับโลกของกราฟ
เนื้อมันเป็นดินนะ โอ้ มองร่างกาย
ให้มีความสุขมากๆและมีเวลาให้กับตัวเองแล้วก็สิ่งที่คุณรักด้วยอย่าอยู่กับกราฟจนเขามาควบคุมชีวิตและลมหายใจและจิตวิญญาณของเรานะคะอย่าให้กราฟมาควบคุมจิตวิญญาณความเป็นตัวเราหลายคนที่เป็นอาการนี้คุณกำลังถูกกราฟควบคุมค่ะเช่นเข้าออเดอร์แม้จะสีฟ้าหรือสีแดงก็ไม่ให้ใครกวนโดยเฉพาะเข้าออเดอร์แล้วกรี๊ดดังๆแล้ว yes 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 อ่ะอันนี้นะคุณกำลังถูกกราฟควบคุมอยู่นะและถ้ากำลังถูกลากเนี่ยแฟนมาสะกิดแขนเราไม่อย่ามาไก่กูนะกูถือลากไว้นี่เฮ้ยหาพี่ปอบมันได้เนี่ยเข้าใจบ่เพราะฉะนั้นอย่าให้กราฟมันมา control เราค่ะเราต่างหากต้อง control มัน มื้อนี้ได้เทรดก็คือได้เทรดมื้อนี้บ่ได้เทรดคือบ่ได้เทรดเรื่องของกู มึงหลอกกูเลย นั่นเด้มื้อนี้กูบ่ได้เทรดแต่กูเขาบ่โดน SL แล้ว กูเก่งขึ้นหนึ่ง step แล้ว เก่งไปเก่งมาวันนึงจะมานั่งพูดเหมือนบีมแล้วจะเข้าใจสิ่งที่บีมเป็นหมดเลยค่ะ ไม่ยิ่งคือแล้วคือกาประกาศบุขายคอร์ดว่ะแล้วคุณแน่นอนเถอะว่ะเขาขายอยู่ลืมลืมลืมมันเหลือเงินง่ายแท้ขายคอร์ดนะสู แล้วคือบุขายคอร์ส แล้วก็แน่นอนนะว่ะ แล้วจะมาโซ่ไม่บายใส่เฮาสิหนาวเสย คนใน TikTok ยังบายได้เสย เนาะ กว่าจะรู้ว่ากราฟต้อง buy ก็โดน L ไปแล้ววันนี้2ดอกนั่นเอง แต่2ดอกนั้นถ้าอยู่ในบนของ MM นะคะ บอกเลยว่าคุณก็ไม่ใจเสียเชื่อบีมเถอะ เชื่อบีม แต่ถ้าเกิด all in ดอกสุดท้ายที่มันเป็น QM sell นะบอกเลยว่าเมื่อนาตักเนี่ยคือเมื่อของแท้แล้วเนี่ย โอเคค่ะก็ บีมขออนุญาตไปแล้วนะคะก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขและ จงเก่งขึ้นทุกวันวันละ 1% แล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองอย่าลืมขอบคุณเซลล์ในร่างกาย อย่าลืมขอบคุณเซลล์เม็ดเลือดขาวด้วยที่ต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆที่ทำให้สังขารเรานะคะ ยังคง ได้มีลมหายใจขอบคุณลมหายใจของตัวเองด้วยที่เราได้ตื่นมา ในอีกวันหนึ่งเพื่อทำความดีสร้างความดีได้สร้างบุญสร้างกุศล ได้ทำมาสิ่งได้เกิดมาทำให้ ครอบครัวเรามีความสุข ได้มาสร้างรอยยิ้มได้มา ให้ความสุขกับผู้คนไม่มากก็น้อยให้ความหวังกับผู้คน ขอบคุณตรงนี้ขอบคุณเยอะๆนะคะ ขอบคุณคู่ชีวิตด้วยที่ไม่ว่าเกิดปัญหาอะไร อาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่สุดท้ายเธอก็ ยังคงอยู่และยืนหยัดและเชื่อมั่นในฉัน ขอบคุณ มากๆมากๆขอบคุณบทสวดมนต์ขอบคุณมหาบุรุษองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทำให้เกิดธรรมะ ทำให้ฉันมีหิริโอตตัปปะความละอายต่อบาป ทำให้ฉันรู้แล้วว่าภพนี้ของฉันฉันชัตดาวน์ตัวเองเร็วมากในเรื่องของการสร้างวิบาก กรรมตรงนี้เรื่องของวาจา ทำให้หนูจะไม่เกิดในภพหน้าเป็นคนปากร้ายอีกมันต้องเริ่มจากภพนี้ไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็นคนปากร้ายแล้วมันจะต้องปากร้ายตลอดจนลมหายใจไม่
ต้องทำลายทิ้ง นะสอนเองมันว่างั้นเองไม่มีในหนังสือเลยนะ
หนูขอบคุณธรรมะที่ทำให้หนูเย็นลง
เราก็เอาแล้วทำลายจะทำลายตรงไหนเราก็ทำลายตรงใสนี่แหละ
ขอบคุณธรรมะที่ทำให้หนูอ่านกราฟ
ไอ้ใสที่สุดทำลายตรงใสสุดเลย
ดีขึ้นและได้มาส่งต่อพี่น้องชาวไทย ที่เขา
มันเลยจะทำลายวิธีไหนใสก็เลยเอาไอ้ตัวใสกับใสเนี่ยแหละทำลายกัน
ได้มีความหวังเห็นกราฟของพรุ่งนี้ก็ยังดี
ใช่ไหมโยมทำลายปุ๊บ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่
แตกหมดเลย กระจายหมดเลย จิตลอยปุ้งขึ้นมาเลย
ที่มา ที่เชื่อในบีมใช้คำนี้ดีกว่าที่เชื่อในบีมชื่อ
จิตมันลอยออกเลยนะหลุดหมดเลยผม
โอตลับขับตานอนที่มาฟังกันมาฟังปัญหา
หลุดหมดจิตยิ้มเลย ยิ้มตลอดโอ้โห
เก่าๆของบีมซึ่ง
เห็นหน้าพุทธเจ้าบอก
บีมมีเรื่องเล่าแค่นี้แหละค่ะขายคอลลาเจนแล้วก็เป็นหนี้นี่คือสิ่งที่
พระพุทธเจ้าสอนมีแต่จริงจริงจริงทั้งนั้นเลย ไม่ธรรมะทำไมพุทธธรรมะ
บีมผ่านมาทั้งชีวิต
ธรรมะพุทธเจ้าทำไมมันมีแต่ของจริงหมดเลย
2ตัวนี้ก็อย่างละ5 ปีขึ้นไปนะ
โอ้โห
คอลลาเจน10 ปี
ยังไม่ได้อ่านธรรมะพุทธเจ้านะ
กอสก็5 ปี
ยังไม่ได้อ่านเลยแต่ในจิตมันบอกมีแต่ของจริงอย่างนั้นเลย
ไม่รู้ว่าธุรกิจที่กำลังจะทำจากนี้ไปจะอยู่ได้กี่ปีแต่คิดว่าน่าจะ
พระพุทธเจ้าโอ้โห
มากกว่า10ปีแน่นอนนะคะเพราะว่า
เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆนี่เลยคือจิตมันคล่องมันอยากจะกราบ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 ยังไงก็ไม่สะใจอะนะ
วิเคราะห์ อะไรหลายๆอย่างแล้วนี่ ว้าว เป็นของกินนะคะก็
พอเห็นคุณของท่านอะนะ
จะฝากทุกคนไว้อ้อมใจด้วยไม่แพงค่ะไม่แพงกินง่ายกินง่ายกินอร่อย
จิตมันลอยลอยจิตยิ้มเลย ยิ้มเนี่ย ก็พิจารณาไปพิจารณามาจนคิดว่า
<laughs> และทุกอย่างลงมือทำเองนะคะลงมือทำเองเลยผสมสูตรเองและคิด
เอาตั้งแต่ ธาตุสี่ขันธ์ห้านะ
คำนวณแม้กระทั่ง
แม้แต่วิญญาณก็ยังไม่เอานะพอวิญญาณมันไม่อยู่ไม่เหลืออยู่แล้วตรงนี้ไม่มีวิญญาณไม่ได้
มวลเองนะ มวลวัตถุดิบไม่ใช่ปริมาณนะคะ มวลค่ะ <laughs> ทุกอย่างแบบคิดมาหมดเลยนะคะ
วิญญาณก็ต้องกระจายออกถึงจิตของเราจะหลุดอยู่ตรงนั้นได้ ถ้าเราเกาะวิญญาณก็ยังไม่เปลี่ยนไปตรงนั้นนะฮะ มันหลุดออกไปนะ จนก็ไม่รู้นะตั้งแต่6 โมงเย็นน่ะจนถึงคนมาเคาะประตูอ่ะ6 โมงเช้าน่ะ เณรมาเคาะประตูเคาะเคาะก็ได้ยินเสียงละหลุดไป ตอนนี้หลวงปู่บอกว่าหลวงปู่เรียกไปอีกเอา หลวงปู่เรียกไปแล้ว